สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับ เสนอตอนสมาธิเก้าระดับ ซึ่งสมาธิเก้าระดับนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า รูปสัญญามีสี่ระดับ คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตฌาน หรือที่เรียกว่าฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองครับส่วนอรูปสัญญามีสี่ระดับ คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ และเนวสัญญานาสัญญายตนะ ส่วนสมาธิระดับที่เก้าก็คือสัญญาเวทยิตานิโรธ ซึ่งสัญญาเวทยิตานิโรธนี้นะครับ ก็เป็นชื่อของสมาธิด้วย และเป็นอาการของสมาธิด้วยครับกลับมาพบกับธรรมะหนึ่งนาทีได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อนุโมทนาบุญครับ